ได้สี่
อันนี้ก่อน1 2 3 4ต่อไปตามแม่อันนี้6 1 2 3 4 5 6ต่อไปตามหนูอันนี้6
หก
1 2 3 4 5 6ไปตามแม่6
หก
1 2 3 4 5 6
อ้าวมาอยู่ด้วยกัน
1ตามแม่ตามแต่สีแดง
สาม
1 2 3
ห้า
1 2 3 4 5
หนึ่ง เอ๊ very good หนึ่งขึ้นมานี่แล้วก็ขึ้นมานี่
ไม่
เอาเหรอ
1อันนี้
<laughs>
3 1 2 2ตามแม่สีแดง
หก
1 2 3 4 5 6
อ้าวมันไม่อยู่ตรงนี้ <laughs>
ถ้าแม่อยู่ตรงนี้แม่ไปถึงตรงนี้เลย
อ้าวเร็วๆ
ตามสีเขียวของหนู
สาม
1 2 3
สาม
1 2 3 1ได้หนึ่งขอตัว
ไหนมาตามแม่
1 อุ้ยแม่หนูอยู่ตรงนี้หางูอยู่ตรงนี้ตื้อ
เอาเหรอ สาม
ไหนอ่ะอันนี้
ตัวนี้สิตัวนั้นจะเดินบ่อย
เอ้า 1 2 3 เยอะ2 1 2เกือบตกบันไดแล้ว50 50ตกบันได
สาม หนึ่งสองสาม
6 1 2 3 4 5 6ตามแม่
สอง สีเหลืองสีเหลือง
2 1 2
เอาก็เดินกลับไปทำไม
อ้าว
โอ้ยขิงเนี่ย
ไม่
ก็มันเดินกลับไปทำไม
1 2อะไร
ไม่ใช่ตอนแรกเธอก็เดินย้อนกลับมานี่เธอต้องนับให้แม่หนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสอง
ไม่มี
เออ
บันได
เอา พูดตกบันไดแยะ
1 2 3
อะไรวะเนี่ยหนึ่ง หนึ่งตัวเนี้ย
หนึ่ง จะไปตามสีเขียว อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะหนูอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
อืม
หนึ่ง ตามแม่สีเหลือง
สี่
หนึ่งเอ้ยหนึ่งเดี๋ยว หนึ่ง อันนี้ได้หนึ่งใช่ป่ะ
อืม
หนึ่งแล้วหนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสอง
อ้ามีคนชนะไปแล้วว่า
ยังต้องถึง100
เอาเหรอ
ตามแม่ สีแดง
หก
หนึ่ง
เธอแหละมั่ว
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก หก
สอง
หนึ่งสองโอ้ นี่สีเหลือง
หก
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันไม่ยอมชนะ ตกขึ้นตกลง หก
ไหนอ่ะอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสีเขียวได้หนึ่ง จ้ะแม่
หนึ่ง
ตรงแม่อยู่ตรงนี้เหรอ
เออ ขึ้นบันไดเลยสิ
หนึ่ง
อ้าว very good ฉันขึ้นบันไดแล้วเห็นไหมเนี่ย
สอง
สอง
หนึ่งสอง
ตาฉันสีแดงนะ
ใช่
หนึ่ง เอ้า
หนึ่ง แม่อยู่เจ็ดสีแล้วก็มาหนึ่งตรงนี้
อืม
ของหนูสีเขียวห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ดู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 อยู่ดีย
ตาแม่สีเหลืองเหรอ
ใจ ใช่สีเหลือง
ห้า
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
จะเดินกลับของเราตลอดเลยขี้โกงว่ะ
เดี๋ยวแม่เดินเองนะสองสีแดงกับสีเหลืองอ่ะ
ไม่ ขี้เกียจเดิน
ไม่ต้องเดินเอง
สามสีแดง
สามสีแดงสีเหลืองมีแล้ว
หนึ่งสองสามสีเหลืองอะไรตะกี้นี่เดินสีเหลือง เอาเร็ว
ของหนูสีฟ้าใช่ไหม หนึ่
สาม
งสาม สาม นี่ใช่ไหม
อืม
หนึ่งสอง
สีเหลือง
สาม
ห้า เดินไปทางไหน หนึ่งสองสามสี่ห้า
เขียว หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
สีแดงแม่สีแดง ไอ้สีเหลือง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  สีเหลือง
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
สีฟ้า
สี่
หนึ่งสองสามสี่
สีแดง สี่
สี่ หนึ่งสองสามสี่ อ่ะ
เดี๋ยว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 เธออย่ามาขี้โกงฉันมันเดินขึ้นมานี่สิ หนึ่งสองสามสี่เอ๊ะจะเดินย้อนกลับไป71ได้ยังไง
เหรอ
โอ้ยตลอดเลยเธอเนี่ย
เอ้าอันนี้ก็ย้อนสิ
ไม่รู้อ่ะ เธอ นับยังไงของเธอเลขมันไม่ย้อนหลังมันไปหน้าอย่างเดียว อ้าวอ้าวอ้าวเอาแล้ว ตาเธอ หนึ่ง
สีเขียวเหรอ
ของแม่สีแดงนะ
หนึ่ง ของแม่สีเหลืองไม่ใช่เหรอ
ห้า หนึ่ง สีเหลืองเดินไปตะกี้นี่ห่วย
อ่า ห้า
ก็ตกลงมานี้อ่ะ ไม่จบสักที
สาม อันไหนอ่ะ หนึ่งสองสาม
เราอยู่สองคนมันจะได้ไม่เย็นมันจะได้เย็นเย็น
สีเหลือง
เข้าใจเปล่า
สี่
นะเย็นไหม
หนึ่ง
อืม
เย็นนะ
แม่อยู่ตรงนี้ไม่เอออยู่ตรงนี้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สี่สี่นี่ อุ้ย
อืม
ไม่จบนะ ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าไอ้เก๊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 
ตัวสีแดงใช่ไหม
ใช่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  เฮ้ยแม่ เลื้อยลงมาตรงนี้ใช่ปะ
อืม
อ๋อ
นี่กินข้าวถุง
หก หนึ่งสองสาม
สามสี่ห้าหก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงูตรงนี้จ้ะ
อ้าวเหรอ
บันไดงูบันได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 
โอ้ฉันเห็นบันไดอยู่เธอนี่โกงฉันตลอดเลยเอาไป
บันได จะไปตาม
ฉันจะเอา100แล้วทีเนี้ย
สีเขียวเหรอ
อืม
ไหน อะไรวะ หนึ่ง สี่ อันนี้เหรอ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ ไม่มาอยู่กับหนูเลย
อ๋ออะไรอ่ะ
เอาก็ต้องเดินย้อนกลับ
เหรอ
แม่อยู่ตรงนี้ใช่ปะหนึ่ง อันนี้มันได้หนึ่งมันต้องได้หนึ่งหนึ่งสอง
เอาว่าเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย
ต้องไปจำแบบพ่อให้หมุนเข้าไปลึก
ไหนของแม่อันไหน
แม่อันนี้กับอันนี้
ๆมันจามบ่อยจังวะ
ตาใครทีเนี้ยตาหนูเอาไปเร็วๆตาแม่เหรอ
มันเป็นมันคันจมูกหรือยังไง
สี่
เจ็บคอเปล่า
ไม่เจ็บ
มันหมุนแทงเข้าไปข้างในลึกๆอ่ะทิชชู่อ่ะ
เอ้าเดินย้อนกลับมาได้ไงวะหนึ่งสอง ตกบันไดเหรอเอามานี่ก็ได้
ของหนู
จามบ่อยๆมันใช่หรือเปล่าเพราะว่า
ช้า
มันเป็นหวัดข้างในรูจมูก
หนึ่งสองสาม
น้องเอาทิชชู่แหย่ออกเยอะ
สีแดง
ทิชชู่แหย่ลึกเข้าไปข้างในหนุ่ม
ห้า
<laughs> สอง <laughs>
ฮะไม่โกงเหรอไม่หมุนจริง
ไม่ ได้กี่คอ
สาม หนึ่ง สอง ต่อไปตามแม่
สีอะไรสีเหลืองเหรอ
สีแดง สีแดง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 
หก สีแดงหก
หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สีเขียวของหนูเอ้ยสีน้ำเงินสี หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาสีเหลือง สีเหลืองฉันของฉันสีเหลือง
ทำไมหนูมัน อ๊ะ หนูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยจำมั่ว สอง
เหลืองเหรอ
อืม
หนึ่งสอง
มันเป็นยังไง
หนึ่งพันทำหรอ
ฮะ เนี่ยลูกออกเป็นยังไง
เขียว เฮ้ยอันนี้หนูหนึ่งตรงนี้ แล้วก็มือหนึ่ง ลืมดู เอาไป
สีแดงใช่ไหมเอามาอู้เฟียงมาทำไม
แดง แดงแดง
สี่ อ่ะเร็ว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  เร็วของที่ตัว
ตัวอันไหนอ่ะเนี่ยอันนี้เหรอ
สีแดงของเขาเออ
อันนี้เหรอ
ห้า สีเหลือง หนึ่ง
ห้า เอ๊ะเอ๊ะ
หนึ่ง อ่ะของเธอเร็ว สาม
หนึ่งสองสาม เฮ้ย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 
อ่ะ เร็วๆติดตาเธอ
แม่ได้สามเหรอ
อืม
จะแม่อยู่ตรงไหน
ก็อยู่ตรงนี้ไงเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
หนึ่งสองสามอันนี้ไม่ใช่เหรอ
อ่าโอเคโอเค
ฮะ ฮะ ก็วะ ฮะ เนี่ยมันจะใช้เทคนิค
หนึ่ง ของฉันตาสีเหลือง
หนึ่ง
สี่ สีเหลือง
หนึ่งสองสามสี่ ไม่ติดชนะหนูเดียว
เอาเร็ว
เอามา
ๆโอ้ไม่ต้องเขย่าขนาดนั้นหรอก
นี่มา search ดูมันแค่35 บาท
เฮ้ย
อืม
แม่มันได้หนึ่งทุกรอบเลยอันนี้
เอามา สีแดงฉันอ่ะ หกเลยเหรอ
สี่ห้าหกตกลงมา
ทำไมต้องตกอ่ะ
มันคือบันไดไง บันไดงูอันนี้คืองูอันนี้บันไดบันไดงู
โอ้โห โอ้โห
เออ เข้าใจ
ก็เดินกลับไปวกไปวนมาอย่างนี้นะ
สอง
ก็บอกแล้วไงที่ลานจอดรถของไอเทียแมนชั่น
หนึ่ง สอง
มีรถตู้คันเดียวจอด
ปลูด
เห็นหน้าคนนั้นหรือเปล่า
เอาไป
เนี่ย
เขาบอกชัดว่า
หก สีเหลืองไม่ใช่สีแดง
หนึ่งสองสามสี่
รู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นแน่ก็เลยรีบแข่งออกมาก่อน
ห้า
แล้วมันเปิดดู
เอาเธอไป
เอาไว้อย่างดีเลยใครจะไปรู้ว่ามีทองอยู่ข้างในอ่ะ
ต้องทำอย่างนี้อ่ะปุ้ง
น่าสนใจ
โอ้ได้สี
อืม
สีเขียวเหรอ
ไปได้ ลุงนั่นแหละคือฆาตกรแน่นอน ฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าเขา
หนึ่งเอ้ยหนึ่งสองสาม
แล้วเขาจะตายได้
สี่
ข้อสอบโอเน็ตไปได้ ลุงอยากรู้ความจริงได้ไง
อันนี้อะไร อันนี้อะไร นี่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 
อยู่เพื่ออะไร ไขคดี
เก็บ